ได้หมดได้หัวใจได้โอ้ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ พ่อหนึ่งพ่อหัวใจ
หัวใจด้านชา
ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีพร้อมด้วยท้องถิ่นอำเภอได้ร่วมตรวจเยี่ยม ครับ โอ้สุดยอดเลยเก่งมากๆเลย มา โอเค กดไลค์หน่อยกด love มากดไลค์ สุดยอดเลยครับ ทุกคนเป็นคนเก่งเป็นคนดีเป็นคนมีความสุข สุดยอดมากครับโอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้สำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรี ซึ่งประกอบด้วยนางสิริวรรณปักศรีผู้อำนวยการสำนักการศึกษา นายชานุรัตน์ชัยรัตนเวโรจน์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษาพร้อมด้วยศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย และผู้แทนท้องถิ่นอำเภอเมืองราชบุรี ในฐานะผู้กำกับดูแล รับผิดชอบโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรี ได้เล็งเห็นความสำคัญ ในด้านการศึกษา รากฐานของบ้านและตึกคือเหล็กและอิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา ได้มาตรวจเยี่ยมโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรี โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรีประกอบด้วยโรงเรียนเทศบาล1วัดสัตนาปริวัติโรงเรียนเทศบาล2วัดช่องลม โรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรี โรงเรียนเทศบาล4วัดมหาธาตุวรวิหาร และโรงเรียนสาธิตพหลโยธินรามินทรภักดี เทศบาลเมืองราชบุรี ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี้ก็คือท่านผู้อำนวยการสำนักการศึกษา นางสิริวรรณปักศรีได้ตรวจเยี่ยมโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรีพร้อมด้วยผู้แทน ท้องถิ่นอำเภอเมืองราชบุรีกำลังตรวจเยี่ยม การอ่านออกเขียนได้ ของชั้นป.1 นั่นเองครับโรงเรียนสาธิตเทศบาลเมือง ราชบุรีนั้นก็คือโรงเรียนสาธิตพหลโยธินรามินทรภักดี นั่นเอง
เลยเนี่ย <laughs> ดีค่ะโอ้โห หัวใจจะ
น่ารักกันไหมน่ารักกันนะ
คุณครูรักหนูไหมเนี่ยฮะหนูตั้งใจทำข้อสอบอย่างดีแล้วเนี่ย แอบดูกันดิหัวใจเยอะๆแบบนี้ อันนี้ค่อนข้างจะยากหน่อยเนาะเพราะว่ามันต้องเขียนเป็นคำเอง อย่างเด็กอย่าง ได้
ผู้ปกครองหลายๆท่านหรือท่านผู้ชมบางท่านบางคนอาจจะสงสัยว่าการสอบ RT คืออะไร ใครต้องสอบบ้างต้องเตรียมตัวอย่างไรในวันนี้ศน.จิ๊บมีคำตอบนี่คือผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษาคุณชานุรัตน์ชัยรัตนเวโรจน์พร้อมด้วยผู้แทน ท้องถิ่นอำเภอเมืองราชบุรีร่วมกันถ่ายภาพเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก ในวันนี้ศน.จิ๊บมีคำตอบให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับทราบกันนะครับ การสอบ RT มันคืออะไร การสอบ RT นั่นก็คือเป็นการสอบความสามารถด้านการอ่าน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นั่นเองภาษาอังกฤษเรียกว่า Reading Test หรือ RT สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งจะต้องสอบกันทั่วประเทศนะครับ เพราะอะไร เพราะการศึกษาเป็นปัจจัยพื้นฐาน สำหรับพัฒนาประชากรประเทศหรือประเทศไทยของเรานั่นเองให้มีคุณภาพ นะครับ ให้มีคุณภาพได้มาตรฐานดังนั้นผู้เรียนทุกคนจะต้องมีความรู้ ทักษะ นะครับทักษะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งเป็นบันไดขั้นแรกที่จะก้าว เดินต่อไป นั่นก็คือเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 3 4 5 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนจะต้องอ่านออกเขียนได้ เพื่อให้ได้มาตรฐาน เพื่อ สามารถที่จะเรียนต่อในระดับชั้นสูงๆยิ่งขึ้นไปนั่นเอง นะครับ จากชั้นป.1 ถึงป.6 ม.1 ถึงม.6 ระดับอนุปริญญาตรีระดับปริญญาตรีโทและ
ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาคุณสิริวัลปักศรีพร้อมด้วยผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษาท้องถิ่นอำเภอ
เอก
ได้มาตรวจเยี่ยมนะครับ การประเมินการอ่านออกเขียนได้นะครับ ของเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หรือ RT นั่นเองนะครับ วันนี้นักเรียนทุกคนก็สามารถที่จะสอบได้นะครับ สอบได้ เด็กนักเรียนทุกคนมีความตั้งใจอ่านทำได้ไหมครับ ก็ทำได้นะครับเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาล4วัดมหาธาตุบรวิหาร น่ารักกันทุกๆคนเลยนะ น่ารักทุกคน ทุกคนสอบได้นะครับ เป็นไงบ้างครับสอบได้ไหม ได้ สวยไม่สวย
ออกกล้องหน่อยเก่งมากยกนิ้วหน่อยเลย
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เก่งมากหล่อด้วยเนี่ย
ครับ
เอาจริงเหรอตายแล้วได้ถ่ายรูปกับคนหล่อ
อ๋อเดี๋ยวที่ได้รางวัลนะ
เอาจริงเหรอคนหล่อเอาเดี๋ยวมาถามก่อน
แต่
อ๋อ
พอสี่ตีน้อยได้สี่รางวัลนะคะผอ
นี่คุณยายดูนะ
สุด
ว่าคอยดูนะเดี๋ยวพอได้รับรางวัลแล้วนะจะต้องเปลี่ยนหน้าจริงๆด้วย ตอนแรกนึกว่าไม่ได้เหรอหรือว่าไงเก่งจังเลยอ่ะโอ้โหยืนลุ้นอยู่คนเดียวอันนี้เหรอของท่านสี่แล้วเนี่ย
วัน ปีนี้ โรงเรียนเทศบาล4ปีมังกรทอง ปีมังกร
ทั้งหมด5รางวัลค่ะ
โชคดีแล้วโอ้5 รางวัลเนาะอ๋อโชคดีมากเลย สุดยอดเลย นะครับ
ที่เขาไม่ได้ของทางไหน ของเรานี่
<laughs>
ทอสีนี่ได้รางวัลเยอะเนี่ยหมวยก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ค่ะ5รางวัลค่ะ
ดูฝั่งนี้
ยอดเยี่ยมมากครับ <laughs> ผู้ในการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล4คอยดูแลอย่างอบอุ่น ครับ
ก็เดี๋ยวท่านผอ.ก็ การทุกวันเลยนะพูดถึงว่าได้กำหน เป็นแบบสอนโรงเรียนนะคะในการประเมิน ก่อนนอนเดี๋ยวเตรียมเขียนไว้เลยก็ได้
เดี๋ยวใครลูก
เรากำหนดประเมินวันที่พรุ่งนี้เลยใช่ไหม
ท้องถิ่นอำเภอได้มาตรวจเยี่ยม การอ่านออกเขียนได้ของโรงเรียนเทศบาล 4นะครับ โอเค ยอดเยี่ยมมากเลยครับให้การต้อนรับอย่างดีเลย <laughs> เก่งเป็นคนดีเป็นคนมีความสุข สุดยอดมากครับโอเค
หลังจากนั้นนางสิริวัล ปักศรีผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีนายชานุรัตน์ชัยรัตนเวโรจน์ ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยพร้อมด้วยผู้แทนท้องถิ่นอำเภอเมืองราชบุรีได้มาตรวจเยี่ยม การอ่านออกเขียนได้ หรือ RT โรงเรียนเทศบาล 2 วัดช่องลมนั่นเองโดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 2 วัดช่องลมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น หลังจากนั้นก็ได้ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนเทศบาล 1 วัดสัตนาถปริวัติ ซึ่งก็มีท้องถิ่นจังหวัดราชบุรีผู้แทนท้องถิ่นอำเภอ เมืองราชบุรี นางสิริวัล ปรักศรีผู้อำนวยการสำนักการศึกษานายชานุรัตน์ชัยรัตนเวโรจน์ผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษา และก็มีผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 1 วัดสัตนาถปริวัติคือนางสาวมานวิกาทองเปลวพร้อมด้วยนางสาวรสลินกฤษพร้อมผล ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี โดยให้บริการดื่มน้ำชากาแฟร้านกาแฟคนกันเอง นะครับทุกคนก็ ต้อนรับด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจเป็นเอง หลังจากนั้นท้องถิ่นจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยผู้แทนท้องถิ่นอำเภอเมืองราชบุรีผู้อำนวยการสำนักการศึกษาผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรี พร้อมด้วยศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยได้ไปตรวจเยี่ยม โรงเรียนสาธิตเทศบาลเมืองราชบุรีเพื่อที่จะหารือและก็หาแนวทางเกี่ยวกับการสอบ RT ประจำปีการศึกษา 2566-67 ต่อไปนะครับ การสอบ RT นี้นะครับก็เพื่อที่จะเป็นการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนนั่นเองหรือ Reading Test RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสมท.โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองราชบุรีจะต้องสอบกันทุกคนนะครับ หารือกันหลังจากหารือแล้วก็เพื่อที่จะเตรียมนะครับแนวทางในการจัดการศึกษา เพื่อที่จะให้ได้เป็นมาตรฐานนั่นเอง การศึกษาจึงเป็นปัจจัยพื้นฐานสำหรับพัฒนาประชากรของประเทศ นั่นก็คือประเทศไทยของเราให้มีคุณภาพให้ได้มาตรฐาน ดังนั้นผู้เรียนทุกคนจะต้องมีความรู้มีทักษะและคุณลักษณะ อันพึงประสงค์ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งเป็นบันไดก้าวแรกที่จะต้องก้าวเดินต่อไป ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย สวัสดีครับ
ทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม